แอฟทักษอรเคลื่อนไหวล่าสุดหลังนนกุลประกาศความสัมพันธ์ ก่อนหน้านี้เป็นที่จับตามองอย่างมากหลังจากที่คุณแม่คนสวยอย่างแอฟทักษอรได้ออกมาตอบความสัมพันธ์กับนักแสดงรุ่นน้องอย่างนนกุลชานนท์เอาไว้ ว่าเขานั้นเป็นคนที่ให้กำลังใจและ support ในตอนนี้ ส่วนสถานะยังไม่มีเวลาสรุปอะไรขนาดนั้น ซึ่งก็ทำเอาแฟนๆนั้นต่างลุ้นความสัมพันธ์ของทั้งคู่เป็นอย่างมากทีเดียว กระทั่งล่าสุดก็สิ้นสุดการรอคอยเป็นที่เรียบร้อยค่ะ เมื่อนนกุลเป็นฝ่ายออกมาให้สัมภาษณ์ว่าตอนนี้ผมคุยกับพี่แอฟอยู่ครับ และก็เป็นคนเดียวที่ผมคุยอยู่ หลังจากที่ซีรีส์ถ่ายจบก็คุยกันเรื่อยๆตามประสาพี่น้องแต่ยิ่งคุยกับพี่เขาก็ยิ่งชอบพี่เขามากขึ้นเรื่อยๆและยังยอมรับอีกว่าเป็นคนจีบพี่เขาก่อน ส่วนเรื่องวัยผมมองว่ามันไม่ได้น่ากลัวอะไร แต่ถ้าใช้คำว่าสถานะแฟนเมื่อไหร่ ระยะเวลาระหว่างคำว่าแฟนไปจนถึงคำว่าภรรยามันติดจรวดแน่นอนครับ ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาแฟนๆเขินแทนแม่แอฟกันตัวบิดไปเลย และล่าสุดนางเอกสาวคนดัง อย่างแอฟทักษอรก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวบ้างแล้ว หลังจากที่นนกุลให้สัมภาษณ์ประกาศสถานะไป โดยเธอนั้นได้ออกมาเคลื่อนไหวอินสตาแกรมเป็นครั้งแรก ด้วยการโพสต์คลิปวิดีโอขณะถ่ายละคร คดีรักร้างชีวิตอีบัว ผู้กำกับกล่าว แต่เธอนั้นจะมีแผนมาตอบความสัมพันธ์บ้างเมื่อไหร่ก็ต้องรอติดตามกันค่ะ